สบายดีพี่น้องมื้อนี้มีผู้สาวมาตำบักหุ่งให้กินพี่น้อง มีแต่บักหุ่งหลายๆนี่ เอาหน่อยเดียวเนาะ
แม่นอันหน่วยเดียว
มีแต่กกบักหุ่งอะ
สิผัด
มากินกันเลย
หึ
เอากินเอาดิ เพลงแกมมี่จ้ะ
พวกมันขาย
ไฟแตกกับฟ้าให้เขาไปแปลง ไฟมักซอดนะส่วนไม่ไปซอด
เจ้าสิบ่หิวข้าวหรือว่าเจ้าทันได้กินข้าว
บ่นะ
คุณนาคุณก็รับกินเขาแล้วคุณนา
ปาดแต่บักนาวได้ใส่ยาหัวโปมือใส่น้ำ <laughs> เดี๋ยวให้ยุบไปยุบมาอีหยังอันนี้สิวะ
โอ้
นี่ปลาแดกสูตรนี้นี่แซ่บ
ลุกขึ้นตั้งตากัน
รีวิวบักหุ่งนะติ
<laughs> นี่เด้อบักฮุงบักฮุงอยู่สวนนี่
ปลูกเองกินเอง
ปลูกเองอีก
ปลอดสารพิษ
โอ้เต็มเลย ปาดขวมันอันนะ แดงอีกคืงเลย
รสชาติบ่ให้เว้า
แดงคือลือ แป้งคือลือ
อ้าวกลางเว้นก็มียุง
มันเหี่ย โดนโคก อือหือ
กระปุ่นเฮานี่มีแต่กินกับเลยบ่
แม่น โอ้ย เหี่ยเสียดายเด้อ
เออปลามันเหี่ยนี่ เฮาสิกินจนเบิดบ่ได้แต่ต้องให้เขากินนำ
เออ
คักอยู่วะ
อืมคักคักคัก
<laughs> มาทะเลกินจ้ะ
บ่
คักบ่ ใส่แล้วบ่
คักคัก
แซ่บเลยเนาะเอาอีกอย่าง
อืม
เออ
ดำขี้ดี เกลือเลยเอ้ย
อู้ เอาอย่างเลย
เอามาเอาข้าวปุ้นโซะ
เลย
มาเด้อมาซิมซีมือผู้สาวนี่
อ่าเจ้า บ่อึ่งเพิ่งบ่บ่อึ่งยามมาเด้
เถิงเถิงเถิง โอ้ยอันนี้บ่ได้ตัดเนาะ
หมอนจะรถ
ข้าวปุ้นบ่ได้ตัด มาได้เสื้อแจก นี่ กินตำบักหุ่งนี่
เอาคำใหญ่ๆก่อน
สิกินให้แซ่บนี่ต้องกินแบบนี้ขั้นทำยังไง อ๋อดูโอ้ยจะเจ้าเขาเขาปากจะได้บัด
ขึ้นนั่งนี่ก็ได้
ข่อยเบิ่งตังนี่คือมาแบบเออ ตอนกินแซ่บๆเนาะพี่ยาโอ้บ่จักสิว่าเด้อ
มึงถ่ายเอาเบื้องหลังมึงถ่ายเอาเบื้องหลัง
เอาเบิ้งทดสอบ เอาได้เรื่องได้เรื่อง
อย่าปีนลงนี้เลย ปีนลงนี้ไปดีแล้ว
เอ้ย
อืม ยำยำ
อู้ คำแรกขึ้นหูเลย ตำแตก
อืมผักมืออื่นทางผู้เบิด
อืมทำนี่ก่อน
อ้าวคือบ่กินข้าวเจ
อืม เอาไปใส่ล่ะ
สามคำแรกก็แล่นห้านำแล้ว
ตำ ตำบักหุ่งกับใบขิง
เผ็ดอะไรนี่ข่อย เผ็ดอยู่บ่จ๊ะ
อืมธรรมดา
โอ้ เป็นฮู้แล้วก่อน มามาน้องไส้
มามาตีมาตี
โอ้ย
มาเขียว
มามามา
ไปดีแต่ว่า มีน้องไส้จะเป็นห้องประธานบริษัท เสียบหมูนี่ก็สดแฉสดว่ามีหอดคน
ขามาใหม่ๆอยู่นะ
อืม
เรียกเขา
ข้าวนี้นะกินดูยังไง
นี่กำลังสุก โอ้โหหอนหมด
คือเมื่อก็เป็นข้าวเย็นคือเก่า
อื้อหือ
ธรรมศาสตร์ทางล่างก็มีแต่ต้นมะฮุง
เนี่ยปลากระป๋องกินเลย
ในบักหนาว
โอ้ตังตัวนั้นก็ <laughs> แมวได้ ยกหรือว่า ปลาขาว โอ้ใบคิง อ่า
เผ็ด
จะได้เอาหน่ะ
เผ็ด
เสร็จ อืม
นี่ในเขานี่ กินมาได้
พักน้องใส่ใบขิง
มันแซ่บไดแบบจะมันเข้ากันน่ะ
เบิ่งยุบยังบ่คักต้องสดเอาเลยอืม
สวดโลด สวดในกล่องเบิ่งนะ
เนี่ยได้พี่น้องนี่ตำหมักแตงนี่ตำบักหุ่งอืมมันสุดยอด
นี่เด้กับปุ่น
เอาเนื้อแสบมือเว้ยมือบาดเลยเปียกจังตัวแต่มือบอดอืมพริกเป็นกับกาบกับกาบเป็นแห้งคักอืม
ปีนไปปีนมาเจอแต่ว่าพริกเนาะ
อืมโอ้เหือแตกเลย
สวงเลยเนาะ
อืมโอ้กินตำบักหุ่งกินแซ่บต้องแบบนี้รส
อันอยู่แถวบ้านนี่ตำยำเกี่ยวเขาเนี่ยเว้ยครับนะ
แกงหน่อไม้เนาะ
อืม
เยอะกว่าเนี่ย
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งว่าซะ
ข้าวร้อนๆ
นี่พี่น้อง
กินกับตำบักหุ่งอะ
นี่มันพริกน้ำเนี่ย หมูเผ็ดอืม
เผ็ด ข้าวหอยกินกับตำบักหุ่งเผ็ดนี่โอ้ยน้ำตาแตกเลย
โอ้เดือกคนมากแล้วก็ผมมากไม่ได้ว่า
มันอยู่ฟรีได้นี่หนึ่งลาย
แม่น
กระปุนเอาเต็มเต็งไว้
มันสมัครดีเนาะซีอิ่มได้เฮ็ดที่ร่างอาหารอยู่นั่นหมดเบิ่งเข้าห้องสองคนเนี่ยปาก
คือบ่เห็นกินข้าว
อืมไปอิ่มนะเอาเด้อ
โอ้ยมันหอมบัวก็เบิ่งหน้าเต้ตอนกินแล้ว
มา
ไก่ตอนเบิด
เรื่องกินสู้บ่ถอยเรื่องต่อยถอยบ่สู้เอา
โอ้ย
โอ้ <laughs> มือจนสั่นขนาดนี้ตายนี่
โอ้ไม่เป็นตะกุนวะดังขนาดเด้อสุดยอด
หวาน
แต่หลายเติบตอกมันลงเองประตูนี่หอมบัว
เบิ่งสิสดให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักบาทจักคัก
คิดสูตร
อยากก็ตามมาเด้อไอ้น้องเด้อซอยสี่เออซอยสี่คอนโดเจ็ดนี่แต่จะเข้าปากจะได้ละบัดนี้อืม
ใหญ่โพดวะ
เอาสำนี้ได้นี่มักพริกเป็นกาบเป็นกาบอยู่อืม
อาหารหมดเสยคิดว่าสิบ่หมด
มันสุดยอด
กวาดกระปุ่นใช่เลยนะบ่อึงสดเลยเหรอแบบสัวไปเลยเหรอตักได้
เจ๊ดำบ่อิ่มบ่เจ้าดอก
บ่อิ่มอยู่
บ่อิ่มนะเจ๊ดำเพิ่นอายกิน
หือ
เอาสิบเก้า
อิ่มก่อนพี่น้องเอ้ยยังแสบอยู่ยังขากอยู่
เสียดายบ่มีตอนปลาแดกเนาะ
อืม
อืม
อ่าบ่ได้เอามา
ปลาแดกมีตอนมีอยู่บ่กล้าใส่
เออใส่ตอนนั้น
พอตั้มตัวนั้นใส่สองตอนปลาโธ่
มีอันนั้นบ่
รสชาติเปลี่ยน
เข้มเข้ม